ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฟันธงงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม ให้เลขเด่น สี่ เลขชุดสามตัว เจ็ดสี่เก้า หนึ่งเจ็ดสี่ สองเจ็ดเก้า เก้าสี่หนึ่ง เจ็ดสองหก เจ็ดสี่หก หกสามสี่ เจ็ดหกเก้า เจ็ดสองแปด หกเจ็ดสอง เลขชุดสองตัว สี่เก้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สี่หนึ่ง สองหก สี่หก สามสี่ หกเก้า สองแปด เจ็ดสอง ระวังเบิ้ลหาม เจ็ดสี่สี่ สี่สี่ เก้าสี่เก้า สี่เก้า นิตยสารหวยล็อตงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม ให้เลขเด่น สอง สาม ห้า เลขเด่นในตาราง สอง หนึ่ง สาม หก ห้า ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม เลขเด่น ศูนย์ ห้า เข้าสองตัวบน นำเลขเด่นในตารางหวยล็อตจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสาม สองห้า สองหก สามห้า สามหก ห้าหก ขุนพันนำโชค งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม ให้เลขเด่น ศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด เลขชุดสองตัว สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามหก สามเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกหก หกเจ็ด เลขชุดสามตัว ห้าสามหนึ่ง ห้าสามสอง ห้าสามสี่ ห้าสามหก ห้าหกหนึ่ง ห้าหกสอง ห้าหกสี่ ห้าหกเจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม เลขเด่น ศูนย์ ห้า เข้าสองตัวบนขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์